ก็แต่ห้ากล้วยกับเป็นน้ำมันบุหอดก็หลาไปเดินน้ำมันแวะเฮือนสาวจ่อเหมือนเดิมแต่วันนี้สร้างเมื่อแล้วใครอยู่บ้านก็ก็ก็ป้าตยายเมื่จะกล่องยังจะกล่องมันนีตัวไร้ผู้ใหม่ผู้เก่า หนังเหยียบขึ้นไม่ได้ปอนี่นะโอ้สองมือเนาะตัวทีไปแล้วเลยผ่ามันเบอร์มาโบาเห็นสัง่งวันนี้มาคำสั่งห้ากระเมื่อป่อ ใช่ดอกคนดูแซมสีทูเน่ะนางทูน่ะถูกกระเบื้องพี่น้องเอ้ยเพี่นว่าอู้เอาขึ้นมายังมีขึ้นลายแท้มีดเนี่ยขึ้นมาอยังขึ้นลายแท้ทูยังแห้งทูยังแห้ง thằng đấy, bù mày lẽ mày Mặc kìa nghe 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 ลูกผัดผสมปูนเนี่ยบริการนนะนำที่ว่าถือว่าเร็วนะคะว่ะปูนชิบสอบแล้วซ้ำบอสเจ้สั่งใหม่เนี่ยเกิดเบื่อเกิดยังเลืออยู่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกประมาณสิบเจ็ดบอสเฮ้ยนอนนอนนอน ไปหาข้วยอหอบที hmm. mm ่ไปหาอยู่คู <S <S ่ม no ือกล้วยะไเห็นเหเห็นผูกอยู่นานหาแตนหองต่อนี่ดแล้วเร้าเอลนไปเติมน้ำมันน้ำมันแกยังมาบ่หอดอีกึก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 บีดเลยจิกสิวยังไดจิบมองมวงอันมวงยังก็เฮ้ กินบอหรอเลาอาบมวงไข่มาปั้นไปถ่าด้วยหมองแซบบฮะหมูเแบมอเอาหม้อเอาอย่างรับกินสวยกันบมูเบ่อ่แบห้อเบหเอาอีกปฏิเสธมวงไข่บมแซ่บตีไรซ่หมอเอาไว้แ้จองนเนาะ Nói lỗi là. Nhuân mất hai sao. Hả sai mọi người nữa ngon thằng đại gầm. cá độc mù len cả Thú thằng là cái non đại là sao Bưng nát tàng nỗi luôn nỗi nhiên Bừng nỗi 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 thằng nỗi nỗi ย้อนเมื่อล้วเอาอยู่ีสไายเอาหมงหมงอกหลองนะบอเติมมันจากนี้เลยเพิ่เติมสองอืมใครอยากดูทั้งแม่ทั้งลูกถ้าก็เมื่อมันได้หนิเฮ้ยผาดกัน ยาพาวีบมาเด้อท่งนี้เด้อยาพาวียบมาทานนี้นะอสาวจะทอยไปก่อนอย่าพาวาบมากปูทูทนก่อนนี่เล่าฮากระปูใหม่ๆได้ตัวนี้เออไปทางนั้นเนี่ยที่แท้มันจะคล้องกันะเพราะเธอจะคล้องเหยียบมาพวท่านบาเยื้กัน พอน้องดามเ <ไง S 1> สรส็นเมื่อไ่มาแต่ห้างัวห้างคั่วหรือเจ้คขำฮะเตอราส่างอินนี่ฝืนนะมีอะไรติส้มได้พัวออสมม้มหมกเป็นถาอ่ตกันแตกคนโมเตป อว่าไว้เลยนาะเฮยส้องมือเนาะสิบสิบแปดสิบเก้าคขวบ่าจ็ดปูนสิบสอบเรือสำนีปูน13นน้นส่านิอองเขาจะมาแทนเรีร้อยไปประมาณเดี๋ยวเขาเยี่ยมกับคูเมือ้ ปัคหาจิตันักปัญาย่องไปนะโอ้ยมันดูเป่นอะไห้้อใคเ่อนาแน้องไปอยู่ทางนอกเวลากระปูนไม่เท่ายังคีพุนเอฟซว่าเอพซีผังบอกมาหอ้เจ้าอยู่ในใเวลาเขาจะตตดกระเบื้องนยันคีพุนคีดินเขา ออกเป็นถ่ายอยน่คุณตื่นเต้นนะคนบอกคนบอเคยได้ยมาพี่น้องรังเนคจนว่าท่โนะฮะกัมีเหืออลังใหญ่เอ้าโอ้ตะกี้กัอยู่ลังนี่้เนาะแล้วเช้าอือเียนบเทียงย่อนนจะาลองเงินเดอนอนกับนางอย่าเอ้ยอย่าไปตีพผ่อนดองดาเด้อ ตีนนันแม่้าจอยนี่นั่งมามอมันกระเหงเลยได้นี่นะตัวพอมันพุ่นตัวนั่นน่นระวังเด้อเราสาเจ้าหยางไปเด้อไปสิเป็นลงอันนั้ซะเหมือนเลงนอนใช้เหมือนเต็นเท่านอนท้องผูกกัไดมันจังเคงนี่มันกนนอนยาที่แท่นั้นเกลางนนเล่นนอนนะตองกติดคือการเทวขอบนะคตองกติดคือการเท่าขอบกันกติดป นอนไงไปกออ่ะบอกรถไม่เท่าชีนอนบนใดบอกไม่เท่านูนเอนี่ <laughs> เออถ้ามม่อไม่เ่าเออมันกะ็ะแหงแล้วงนนั้นเลยบอกว่าจะไม่เท่าแลวท,ท,ลทวั้งชาวจอยแล้วก็ชาวออนองขังคลองพศทบขับไปยันไดเนาะเต็มในอยู่ปเข้าไปนอนในไรเป็นเป็นสิคเอออันนี้มไม้มองจีอาอขื่นว่อขื่นทัางนี่ว้อจะได้่าเจี๊ยบเพิ่อขึ้นมาสร้างงานแล้วใพืขื่นซัมาเลย จะจอยมาสร้างแล้วบ่านของว่าครึ่งหนึ่งนี่ป่ะสักครึ่ง,รงหนึ่งบ่นะเพราะว่ามันกลายครึ่องอีกใช่มองขีนะถึงเผื่อ,อปูนใส่เด็เจ้ากันเลยปูนใส่ตุ้งขาเส้นผูกชองเส้นชองบ่านช่องเทียนช่องกรเออมองซ้ำก็มีมองช่องก็มีเพราะว่าพื้นมันบ่ผสามกันดิเออท่านี้กระเต็กสีได้ใจหน่อยพื้นมันนนั่พื้นมันลุบเลยท่านี้พื้นมันสูง À, phun xung ạ phun xung có thể xây nói phun luôn mọi người có lắm nghe nèo a kêu bất này này nèo bất ngờ bất ngờ bất cơ bất ngờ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  คุณใส่เพื่อนนี่สิพ่ออยู่บนนาะว่าแต่มันสิพ่อพ่อบ่ะ ເບິ່ງວຽກງານນັ່ງຕ້ອງທາງນອກນໍ หาสินะก็สั่งสั่งมาไวนะ้อนาิซือนะบรบรีราสั่งพ่อเลยนะ,นะพ่อแาาท,ท่บ่พอพอประคอแทงนะประมาณประมาณหกสิบหากล่องแลนะ้วอะหกสิบหากล่อง ตัวตรวจข้างนั่นข้างนี่บ่เฮ้ยดิอู้พี่น้องเอวะขอโทษขอพายละลายเด้อภาพมันอย่างมั่วเบอร์เบอร์จังจริงเลยถ้าเงียบเย็นเนาะบึ่งข้างนี้ผู้ยหญ่ขนขี้โขงขี้โขงเช็ดเช็ดมาทางไหน โทรศัพท์อย hay <oi> ู่นําขอยเจ้าเห็นยังโทรศัพท์ก็อยู่นําเฮาพี่น้องไปหงคีพันว่าจะเห็นน่ะจนได้เอาไปหาควนําโทรศัพท์เอาลงคีเอาไปลงนําโลอยู่บนหาควายซานมีสัญญาณหรือบ่มีบเกี่ยวบ่สนแถมเน็ตก็เบิดอีที่อีจอยเฮ็ดเสร็จน้องสระ ลงมือฮะผุ่งกับผู้คว้ยฮะก็คัมนะนพี่น้องคลิปนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้องเด้อขอบใจผู้ใหญ่จะดีเลยเนาะสุขุสุขคนที่เมตตาสาวจ่อยเนานะแบบก็ขอบคุณเที่สุขุสุขคนที่ขับมาเบิ่งมาส้มสองหลังส,งสระไปเมื่อเด้อสาวเด้อฮะแจ่ใหนองยอิงขึ้นมาจะ ทำมั้มยพี่น้องเอ้ยลงมือปุงงบุกกลั่นล่ะคลิปนี้คือเก่าเด้อพี่น้องชิบหาลงมือพอมาน,นี้มันคำและมือโผล่ใช่ดอกเฮ้ยขอบาดูทั้งดูทั้งแม่ทั้งลูกเด้ทูเพื่อนทูอยูย่ไหวไหวไปละพี่น้องอยู่กกดี้มีแห่งสกุลสกนัคลิปหนน้้าาพี่องบยดีไป